โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปฟาร์มจุดที่ยอดฮิตที่สุด ของตัวรองนะครับรองจากมดนะ ส่วนตัวผมนะครับ ตรงเนี้ยคือเห็นคนทักเข้ามาคนคนทักมาบอกผมเยอะมากเลยนะครับ ว่าพี่ไปฟาร์มตรงนี้ให้หน่อยนะครับ ตั้งแต่อัพ patch มาผมยังไม่เคยไปเลยนะครับ วันนี้ผมจะไปลองฟาร์มนะครับ ตัวที่ผมจะไปฟาร์มนะครับ ผมจะไป เลเวลผมอยู่ร้อยนะครับร้อยนิดๆนะครับ นี่นะครับ ตัวที่ผมจะไปฟาร์ม นี่เลยนะครับ อ่าสามตัวนี้นะครับ อ่าสามตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เลือดอยู่ประมาณสอง สองหมื่นแปดนะครับ ไม่เยอะครับไม่เยอะ สิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะครับ เพื่อนๆ การ์ดนะครับ อันดับแรกหัวใจสำคัญต้องเป็นการ์ดเท่านั้นนะครับ <coughs> ถ้าใครไม่มีการ์ดตีขนาดกลางนะครับ เราเพราะว่าการ์ดตีขนาดกลางมันแพงอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่เป็นการ์ดกอบบินก็ได้นะครับ นี่นะครับใบเนี้ย นี่นะครับ ใบนี้เลยนะครับสองใบนะครับ เอาไปใส่ตรงไอ อาวุธนะครับสองใบนะครับเนาะประมาณนั้นนะครับ ก็จัดเลยนะครับ มันแพ้ธาตุไฟนะ ผมก็จะกินเป็นธาตุไฟแล้วกันนะครับ damage ผมน่าจะเหลือๆแล้วครับ ผมน่าจะกดแค่ธาตุไฟก็พอนะครับ ก็สองร้อยสี่สิบก็ตีไปหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ตีกดไปห้าอันก็พอนะครับ นี่นะครับ ลงทุน ลงทุน หมื่นห้าพัน นะครับให้ดู ผมจะไม่กินอะไรเลยนะครับ กดแค่ธาตุไฟนะครับ ลงทุนแค่ หมื่นห้าพัน นะครับ แค่นั้นนะครับ อ่า นี่นะครับ หลายคนถามอีกข้อหนึ่งนะครับ พี่เอาเวลา สองร้อยสี่สิบ ยังไงนะครับ ต้อง ต้องเลเวล เก้าสิบ นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ต้องมีลูกศิษย์นะครับ นี่ลูกศิษย์เรานะครับ ให้ลูกศิษย์เราทำกิจทำเคสรายวันนะครับ เราก็จะได้ตั๋วตรงนี้มานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้สามารถซื้อน้ำยาลูกศิษย์ได้นะครับ อ่า สองขวดนะครับ หนึ่งวันกินได้สองขวดนะ ก็เพิ่มขวดละสามสิบนะครับ ก็เป็นสองร้อยสี่สิบแล้วนะครับ นะ ไม่มี วี ไอ พี นะครับเพื่อนๆ ไปโตเปล่าเลยนะครับ แบบโดโดเลยนะครับเนาะ ส่วนใครที่ไปไม่เป็นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ท้ายคลิปนะครับ <coughs> ท้ายคลิปนะครับ ผมจะพาไปนะครับ ผมจะเดินพาเดินไปเลย จะได้แบบ ไปกันถูกนะครับสำหรับมือใหม่นะ จะได้ไปถูกต้องนะครับ นี่นะครับ จุดที่ผมจะไปฟาร์ม ผมจะวิ่งไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเอ้ย วิ่งเทพนะครับ วิ่งเดียวจบเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนฟาร์มหรือเปล่านะครับ มีนะครับ มีคนฟาร์มด้วยอะดิ มีคนฟาร์มนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องย้ายแนวนะครับ เดี๋ยวหาเพื่อนในกิลด์ก่อน โอ้โห เพื่อนในกิลด์ทำไมมีคนเดียวเนี่ย โอ้โห ไม่มีเพื่อนอีก ทำยังไงล่ะผมทีนี้ แล้วผมจะย้ายยังไงเนี่ย ตายหาแล้วทีนี้ เฮ้ยมีเพื่อนอยู่ เฮ้ย รับผมที เขาจะรับผมไหมครับเพื่อนๆคิดว่าเขาจะรับไหม ไม่น่ารับหรอก ทำยังไงดีล่ะทีนี้ผมแล้วผมจะไปยังไงล่ะ อ่าคนนี้ ส่งไปแล้วครับไม่รู้ว่าเขาจะรับไหม โอ้โหคนมาเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับมันเป็นที่ยอดฮิตนะครับ ผมขี้เกียจวาร์ปไปอ่ะดิ ไม่ไม่ต้องขี้เกียจหรอกครับ คนเราต้องขยันนะ ผมผมต้องวาร์ปไปก่อนนะครับ ผมไม่อยากไปแย่งนะครับ เดี๋ยวจะ ทะเลาะกันเฉยๆนะครับแค่เราเดินไป แค่เราเดินไปเปลี่ยนแนวก็จบแล้วนะครับ ผมจะเอาเป็น เป็น ที เอช ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆของประเทศไทยนะ เพราะว่าประเทศไทยเขาจะฟาร์มตอนเช้านะครับ อ่า แต่อันนี้มันดึกแล้วนะครับน่าจะประมาณหกโมงแล้วน่าจะไม่มีคนฟาร์มแล้วเพื่อนๆ โอเคนะครับ ผมไปแยกย้ายแนวก่อนนะครับเอาเป็นแนวไหนดีนะครับ อ่า กระโดดข้ามแนวไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็แล้วกัน นะครับไป วาร์ปกลับเลยนะครับจะได้ไว หวังว่าจะไม่มีคนนะครับเพราะว่า คนเยอะทุกแนวนะผมว่าจุดเนี้ยเป็นยอดฮิตเลยนะครับ เพราะว่ามันฟาร์มได้ทุกอาชีพนะครับ อาชีพไหนฟาร์มก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็น skill หมู่เพราะว่ามันอยู่เป็นหมู่ครับเพื่อนๆแล้วเงิน drop ไวแล้วของแล้วขยะขายออกด้วยนะครับ ไม่ใช่ขยะขายไม่ออกนะครับ ขยะนี้ขายออกด้วยนะครับ อย่ามีเถอะเพื่อน หวังว่าจะไม่มีนะครับถ้ามีผมก็ฟาร์มข้างๆกันนะได้อยู่นะครับ น่าจะไม่มีหรอกครับของประเทศไทยอ่ะโอ้โหมีนะครับเพื่อนๆมีนะโอ้โหพ่อค้า โคตรโหด <laughs> พ่อค้านะครับอย่างโหดนี่นะครับเราฟาร์มข้างกันก็ได้นะครับตรงเนี้ย ได้เหมือนกันนะครับ ก็มันก็เยอะเหมือนกันนะครับไป ผมลืมบอกเลยของที่สวมใส่นะครับ ผมก็ใส่เป็นการ์ด การ์ดธาตุทั่วไปนะครับแต่อย่ามาใส่ตามผมนะเพราะว่ามันไม่ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่า ผมยังไม่ได้ถอดนะครับ จากตัวหลักของผมนะผมขี้เกียจถอดนะครับปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับถ้าใคร damage เกินแล้วก็ไม่ต้องถอดอะไรเลยนะครับ เสื้อผมก็ใส่เป็น เอ ที เค นะครับอันนี้ก็เป็นการ์ดกิจกรรมนะ ส่วนประดับผมก็ยังไม่ได้ถอด โอ้ประดับใส่คีนะครับสิบนะครับ เพื่อจะทำให้คีมันเกินหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นกัว ไม่จำเป็นอย่าไปใส่นะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจถอดนะครับ ใส่การ์ดที่ผมบอกอะครับ ตอนต้นต้นในคลิปอะครับ นั่นแหละครับ ไป ผมจะล็อกสามเป้าเลยนะครับ อ่า ยิงเลยนะครับ ผมว่าไม่ต้องกินธาตุก็ก็ได้นะครับ เนี่ย <laughs> ผมไม่ต้องกินอาหารเลย ใช่ไหม ผมไม่ต้องกินอาหารเลยครับ ผมไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะเนี่ย เดินเดินมาโง่ๆแล้วมาฟาร์มชิวๆอะครับ เฮ้ย ไม่มีลงทุนเลยอะครับ แต่ถ้าเป็นใน เจเนนี่โอ้โห ซื้อยานี่ขี้แตกเลยนะครับ <laughs> โคตรโหดนะครับ แต่สไนเราไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ ยิงแบบเงาๆเลยนะครับ เงินที่มานะครับ ไม่มีสักบาทเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้เงินกับขยะเท่าไหร่ นี่นะครับ ขยะที่ drop นะครับ มันจะ drop อีกอันหนึ่งเป็นเขาอะอยู่ไหนเนาะเนี่ยเขาเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลากลงมาก่อน สองอันนี้ประมาณนี้นะครับ ประมาณสองอันนี้แหละ กับน้ำยานี้นะครับ อันนี้ไปขายได้นะครับ น้ำยาเนี่ย เฮ้ย น้ำยาเนี่ยผมจะไปขายนะ น่าจะประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับ ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ฟาร์มได้เหมือนกันนะ สบายเหมือนกันนะครับ ตรงเนี้ย ยิงไม่ทันนะครับ เอาง่ายๆเลยเพื่อนๆ ผมว่ายิงไม่ทันแน่นอน เห็นไหมครับ ผมว่ายิงไม่ทันหรอก <laughs> ถ้ายิงสามดอกอะน่าจะทัน <laughs> แต่ไม่น่าจะไหวนะ มันเวลห่างเกิน อันนี้น่าจะพอดีแหละครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ ยิงแบบชิวๆอะครับ stamina ผมก็สองร้อยสี่สิบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มาดูกันนะครับเพื่อนๆ ว่าเราจะได้เงินกับของเยอะแค่ไหนนะครับ มันจะคุ้มไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ เนาะ ไป ไปดูกันครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เวลาก็ครบแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สองร้อย เลยมาสิบนาทีครับ <coughs> ไม่เป็นไรนะครับ คือผมลืมบอกหินอีกก้อนหนึ่งที่มัน drop จากตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นหินสีดำที่ผมติ๊กไหมนะครับ เห็นไหม เราจะได้ขยะสามอย่างเลยนะครับ เฮ้ย มันเยอะมากกับเงิน เฮ้ย เงิน เอ็ม หนึ่งเลยครับ เงิน เอ็ม สาม อะครับ โอ้โห ยังไม่ได้ขายนี้นะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปขายทีหลังนะครับ เนี่ย ผมลืมบอกตอนต้นคลิปนะครับ ว่ามัน drop ขยะนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ พันสาม อะครับ ได้สองร้อยก้อน เฮ้ย เดี๋ยวผมลองไปขายก่อนนะครับ ว่ารวมทั้งหมดแล้วมันได้กี่ เอ็ม นะครับเพื่อนๆ มันจะคุ้มไหมนะครับจุดเนี้ย ผมส่วนตัวผมว่ามันดีนะ ไอ้ที่ผมไปฟาร์มอะมอนมันห่างเกินเราไปแล้ว rate drop มันอยู่ประมาณเก้าสิบนะครับ เมื่อกี้มันยังไม่ไม่ใช่ rate rate drop ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ หุยสุดจัดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขายขยะดูนะครับว่า ทั้งหมดอ่ะมันเท่าไหร่นะครับ เอาเขาเขาควยก่อนเลยนะครับ สี่นะครับ สี่ร้อย เค นะ มาดูปอดนะครับ ปอดแล้วเท่าไหร่ โอ้ยคนละอันนี่วะ ไหนเนี่ย เอาเอาน้ำน้ำน้ำอะไรมาโดนหน้าจอผมเนี่ย โอ้โห ไปไหนละ นี่นะครับ สามนะครับ เจ็ดนะครับ รวมกันเป็นเจ็ดนะ ขยะนะครับ รวมกันเป็นเจ็ด รวมกันเป็น หนึ่ง เอ็ม ครับ ทั้งหมดวันละ สอง เอ็ม อะครับ หุยมันดีไหมครับเพื่อนๆ <laughs> ส่วนตัวผมว่าสุดนะ ถ้าเอามาทำของอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับ ผมจะขายแค่ สองอันนี้เท่านั้นนะครับ เนี่ย ผมจะขายแค่หัววัวนี้กับ กับไอ้ปอดแดงนะครับ อีกอันหนึ่งผมจะไปทำของนะ อีกอันหนึ่งผมจะไปทำของ อันเนี้ยผมจะไปทำของนะครับ เพราะว่า ใช้ในการคราฟนะครับ เอ้ย อันนี้ผมลืม อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นตัวหลักฟาร์มนะ ผมจะเอามาให้ตัวรองขายนะครับ ตัวหลักไม่ไม่เอาไปขายนะ ขี้เกียจขายครับ เพราะว่ามันขายไม่ออกครับ เอามาให้ตัวรองนี่คืนเดียวเท่านั้นนะครับ จบเลยนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่มาฟาร์มให้ดูนะครับว่าได้เยอะไหมนะครับ อันนี้เพื่อนๆตัดสินใจเองเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็ว่าได้เยอะนะ rate drop ห่างตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า rate drop หนึ่งร้อยนี่ผมว่าได้เยอะกว่านี้อีกนะครับเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้ผมก็ต้องลา เฮ้ย ลืมขายนี้ครับ เย็ดเค ผมลืมขายนะเนี่ย ได้เพิ่มเท่าไหร่เนี่ย ได้เพิ่มมาจึงหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะ เนาะ โอเคครับ ส่วนใครที่อยากไปฟาร์มนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะทิ้งไฮไลท์ไว้ท้ายคลิปนะครับ เพื่อนๆเดินไปนะ จะได้แบบไปกันเป็นทุกคนนะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ